ครับสวัสดีครับตอนนี้มื้อเช้านะฮะก๋วยเตี๋ยว อยู่ข้างแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์นะครับมื้อเช้าก๋วยเตี๋ยวพิเศษนะครับบะหมี่เหลืองใส่ผักใส่ถั่วฝักยาวด้วยนี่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 เป็นไงน่ากินไหม น่ากินไหมครับนี่มื้อเช้ามากินกันนะนี่เครื่องเครามีเต็มเลยมื้อเช้าก๋วยเตี๋ยวครับอยากกินมาหลายวันแล้ววันนี้เลยมาแต่ร้านยังไม่เปิดเลยนะครับ เพราะว่ามา3 วันไม่ได้กินวันนี้ต้องรีบกินแล้วนะครับนี่เครื่องเน้นๆนี่ร้านเขาเนี่ยโอ้ยมืดหน่อยนะ นี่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 ร้านนี้ นี่นี่เดี๋ยวจะมีคนเนี่ยคนก็จะมานั่งกินกันเลยที่นี่คนจะเยอะมากเดี๋ยวสักพักหนึ่งคนก็จะเต็มเลยนี่ครับแม่ค้าใจดีนะครับอย่าถ่ายมีอะไรมั่งที่นี่คือนี่สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับนี่ของดีกากหมูนี่หมูต้มเห็นไหมนี่ระบุหลังครัวเลยนี่นี่ไม่น่ากินมากๆคนขายใจดีด้วยวันนี้พี่อุ๊บมาตั้งแต่ตี 5เลยค่ะ <laughs> มากินเลยนะคะตรงนี้เขาเรียกอะไรนะตรงนี้ ข้างอะไร แฮปปี้แลนด์ ก็อยู่ข้างหลังน้อมจิตบางกะปิเนาะนี่แม่ค้าใจดีเห็นไหมนี่ของสะอาดเห็นไหม นี่ร้านนี้เดี๋ยวสักพักคนก็จะเยอะเลยนี่เย็นตาโฟเตี๋ยวแห้งมีหมดเลยพี่อุ๊บเป็นคนชอบกินเตี๋ยวนี่มันเด็ดตรงนี้เนาะกากหมูเนี่ยกากหมูกากหมูทำเองหรือเปล่า ทำเองเลยดูแต่เด็ดนี่นี่ดูแต่นี่ดูแต่เห็นไหมน่ากินไหมเนี่ยเห็นไหมกากหมูที่นี่สดหมดวันต่อวันเลยใช่ไหม หมดทุกวันหมูต้มมานี่ พนักงานก็ import มาจากต่างประเทศนะหันหน้ามาหน่อยคนสวย import มาจากเบอร์มานางงามพม่านั่นนางงามอะไรอีกคนนั้นน่ะ นั่นอะไรอีกคนหนึ่งประเทศไหน
ลาวจ้ะ
โอ้โหมีทั้งพม่ามีทั้งลาวมีทั้งไทยรวมกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวมากินกันนะนี่เนี่ยนะ ไม่ห่วงวิชานะถ่ายได้นะห่วงไหม มีกี่สาขา
สองค่ะ
อีกร้านหนึ่งก็อยู่ตรงไปอ่ะเนาะนี่นี่นี่เน้นๆเลยนี่จะกินแบบไหนบอกแม่ค้าตามคิวที่นี่นะไม่มีการรัดคิวโอ้ยที่มันสะใจนี่หมูต้มนี่หมูต้มกับเขาเรียกกากหมูมากินแล้ว <laughs> หิวแล้วนี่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 ขายถึงกี่โมง10 โมงถึงกี่โมง
ทุ่มหนึ่งค่ะ
ทุ่มหนึ่งนะมาได้นะครับนี่นี่ นี่ มากินกันเลยกินกันเลยนะ <laughs> กินกันเลยกินกันเลยเห็นไหมนี่ เดี๋ยวยังไม่ปรุงเลยนี่ กินด้วยกันนะครับมากินด้วยกันนะครับมื้อเช้าง่ายๆนะ ปกติก็จะพาน้องๆมากินที่นี่กันบ่อยๆนะครูชาไทยก็มากินบ่อยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวกินมื้อเช้าเดี๋ยวนะฮะมื้อเช้านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe กับช่องอุ๊บยะ Channel นะครับนี่มากินเลยนี่เดี๋ยวปรุงก่อนนะนี่ใส่ถั่ว นี่ใส่ถั่วถั่วที่นี่ก็คั่วเอง นี่น้ำต้มอร่อยมาก นี่ พริกหน่อยหนึ่ง เขาปรุงมาละแต่รสไม่จัดทุกก็ปรุงต่อนี่ โอเคนะครับ กินกันไหม กินกันนะ กินกันนะ นี่นี่ อร่อยอร่อยนะครับ โอเค กินเผื่อกันทุกคนนะครับ โอเคนะครับ มากินกันได้นะครับ ที่นี่เป็นไงนี่ของพี่อุ๊บจะเพิ่ม ไปเอาถั่วฝักยาวจากตลาดมาใส่ถั่วฝักยาวเดี๋ยวมันจะอร่อยเห็นไหมถั่วฝักยาวเหมือนก๋วยเตี๋ยวโบราณเหมือนก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับ ครับนี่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  โอเค กินกันครับ กินกันครับ นี่นี่โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ กินก่อนนะครับ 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 บ๊ายบายบ๊ายบาย